สวัสดีครับผมพบกับผมโจช่อง Jojoe Story นะฮะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง เนื้อหาส่วนหนึ่งนะฮะเป็นเนื้อหาของหนังสือของคุณเดลคาร์เนกีนะฮะ เก้าวิธีที่จะเปลี่ยนคนอื่น โดยไม่ให้เขาเนี่ยรู้สึกขุ่นเคืองใจนะครับ ยังไงนะฮะ หนังสือของคุณเดลคาร์เนกีเนี่ยเป็นหนังสือ how to how to win friend นะฮะ and influence people นะฮะก็คือการวิธีชนะมิตรและจูงใจคนนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะ ทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนคนอื่นโดยที่ไม่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจหรือว่าขุ่นเคืองใจนะครับ วิธีที่หนึ่งก็คือถ้าคุณอยากจะติคนอื่นจริงๆเนี่ย ให้เริ่มด้วยคำชมก่อนนะฮะชมในสิ่งที่เขาทำได้ดี แล้วค่อยพูดถึงสิ่งที่คุณคิดว่ายังดีไม่พอนะครับ ข้อที่สองนะครับพูดถึงความผิดของคนอื่น หรือว่าสิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยในทางอ้อมนะครับ ข้อที่สามนะฮะจงยกตัวอย่างความผิดของตัวเองก่อนนะฮะที่จะเริ่มพูดถึงความผิดของคนอื่นนะครับ ข้อที่สี่นะฮะเป็น ไม่มีใครนะฮะชอบที่จะได้รับคำสั่งนะฮะแทนการสั่งเราตั้งคำถามแทนเช่นว่าเราทำแบบนี้ดีไหมนะฮะคุณคิดเห็นยังไง นะครับ ข้อที่ห้านะฮะอย่าทำให้เขาขายขี้หน้านะครับ ไม่มีใครนะฮะ ที่จะชอบให้คนอื่นมาทำให้เราเนี่ยขายหน้านะฮะ มันก็เป็นความเจ็บปวดอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ การขายหน้านะ ข้อที่หกนะฮะจงชมเชยเมื่อเห็นการพัฒนาหรือว่าการปรับปรุงแม้มันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามนะฮะและชมเชยทุกครั้งที่เห็นการพัฒนาปรับปรุงนั้น แต่สำคัญที่สุดนะฮะทุกคำชมเชยเนี่ยก็ต้องจริงใจนะครับ ข้อที่เจ็ดนะฮะลองยกย่องเขาและเขาจะจะภูมิใจและก็พยายามรักษาคำยกย่องนั้นด้วยนะครับ ข้อที่เก้านะฮะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกมีความสุขในงานที่ถูกสั่งให้ทำนะครับ ก็หวังว่าเก้าข้อนี้จะเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชมนะฮะก็วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เราเนี่ยได้มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผมโจ ช่อง Jojoe Story ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะขอบคุณครับ